สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมมาส่งตู้เทอร์โบ 18 นิ้ว ให้ลูกค้าอยู่ที่อำเภอนาหว้านะครับ นาหว้านครพนมครับ เอามาส่งเพิ่นฮอดบ้านเลยครับ เป็นตู้เทอร์โบ 18 ขนาดนี้สูง 70 ลึก 80 ครับ ตัวนี้เอามาใส่รถแห่ครับ ก็เลยเฮ็ดขนาดนี้ให้มันต่ำลงครับ เพื่อที่ให้มันเข้ารถแห่เขาเจ้าได้ครับ ทั้งหมดก็หกใบครับ ของเก่าลูกค้าก็ใส่น็อตซาวด์อยู่แล้วครับ เลยเอามาเพิ่มอีก น็อตซาวด์ทั้งคันเลยครับ พอดีเพิ่นจะเปลี่ยนตู้ข้างหน้าออกครับ เป็นของน็อตซาวด์บัดนี้ ตัวนี้ตู้ก็อยู่ราคาที่ใบละ 2,700 บาทคือเก่าเด้อครับเด้อ 2,700 บาท ยังไม่รวมส่งเด้อครับ ค่าส่งก็คิดตามระยะทางแหละครับ ไกลๆ นี่ครับ รถแห่น้อยมิวสิกครับ รถแห่น้อยมิวสิก เสียงกลางก็ใส่อเมซอนครับ เป็นอเมซอนของน็อตซาวด์เฮานี่แหละครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งขุมกำลังครับ เพิ่นใส่อีหยังแหน่ อันในก็น่าสิเป็นขุมกำลังครับ เพิ่นบ่ได้เล่นดนตรีสดเด้อพี่น้อง เพิ่นรับเปิดซาวด์หลายกว่าครับ ก็จะมีนี่ครับ ขับกลางก็น่าจะเป็น TDK ครับ TDK 13 นี่แหละครับ แล้วก็ขับเบสก็น่าจะเป็น TDK สามตัวครับ XR ครับ มิกครับ XR แล้วก็ไดวแล็ก DBX ครับ นี่ครับ เสียงกลางครับ อเมซอนครับ น็อตซาวด์ ข้างของแท้ต้องมีโลโก้อยู่ข้างหลังครับพี่น้อง <laughs> อเมซอนก็ขวัญใจรถแห่ รถแห่น้อยนี่ก็ โอ้ ใส่อเมซอนหลายเนาะ นี่ครับ ทางหน้าก็เป็นอเมซอนคือกันครับ อเมซอนสองใบ นี่ครับ ตู้เบสเก่าเพิ่นครับ เพิ่นสิเอาออกครับ พื้นที่มันมีจำกัดเนาะ ก็เลยต้องลดสเปคความสูงของตู้ลง เพื่อที่สิให้มันเข้ารถแห่เพิ่นได้ครับ พี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ถ้าสนใจอยากได้รถแห่ติดต่อเพิ่นได้นะครับ นี่ครับ เบอร์โทรตามนี่เลยครับ เบอร์โทรครับ รถแห่น้อยมิวสิกครับ อยู่ที่อำเภอนาหว้าครับ อยู่ในอำเภอเลยครับผม อำเภอนาหว้าเฮานี่แหละ ราคาก็เป็นกันเองครับ ไกลๆ มีงบเท่าใดก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเพิ่น มันคุยง่ายครับ คุยง่ายครับ ราคาก็เป็นกันเองครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องปั่นมันก่อนเนาะ นี่ครับ เครื่องปั่นครับ เครื่องปั่นเพิ่นใส่ก็เป็นเครื่องปั่นเบนซินครับ เครื่องปั่นเบนซินรุ่นสตาร์ทมือเลยครับ โอ้ ท่อไอเสียอย่างยาวเลย <laughs> ท่อไอเสียครับ เป็นเครื่องปั่นสองตัวเลยเด้พี่น้อง ตัวหนึ่งน่าสิใส่ครับ เบสตัวหนึ่งน่าสิใส่กับกลางครับ หรือจั่งใดผมก็บ่ทันแน่ใจเนาะ ทันได้เบิ่งระบบนำลาวอยู่ แล้วก็เสียงกลางครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาเบิ่งกันเนาะ เปิดฝาเบิ่งกัน เสียงกลางก็เป็นอเมซอนครับ นี่ครับ ในส่วนของโครงรถแห่เนี่ย ลาวเฮ็ดเอาเองนี่ครับพี่น้อง ลาวเฮ็ดเอาเองครับ ลาวก็ต่อเองให้ช่างกับบ้านล่ะเฮ็ดให้นำแหน่ เฮ็ดเอาเองแหน่ครับ โอ้ อเมซอนครับ ของแท้คือกันครับ ข้างหน้าครับ ใส่ดอกพีออดิโอปะนะ แต่ถามเราแล้วว่าดอกพีออดิโอ เสียงแหลมก็เป็น 750 ครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากได้รถแห่ไปใส่ในงานก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ตามเบอร์โทรเพิ่นนั่นแหละครับ แล้วก็หรือว่าสนใจอยากได้ตู้ลำโพงแบบนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาครับ ตู้ลำโพงใส่รถแห่ อยากได้ความสูงเท่านี้ อยากได้ความยาวเท่านี้ ความกว้างเท่านี้จั่งซี้ก็สั่งกันได้ครับ เดี๋ยวผมตัดให้มันพอดีครับ บ่ต้องไปรื้อโครงรถครับ บ่ต้องไปรื้อโครงรถนี่ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ คลิปต่อไปเดี๋ยวสิไปยามพี่น้องทางใดอีก <laughs> นี่ครับ ไม้อัด 20 มิลตราภูเขาครับ ขอบเหล็กครับ ตะแกรงเหล็กครับ ตู้เทอร์โบสูง 70 นะครับ ตัวนี้ครับ ใส่ดอกด้านหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิมีดอก ไอ้รุ่นใส่ดอกด้านหน้าครับ เดี๋ยวรุ่นใส่ดอกด้านหน้าสิเฮ็ดออกมาอยู่ประมาณเดือนหน้านี่แหละครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาเนี่ยได้ครับเด้อ นี่ครับ เบอร์โทรรถแห่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิต้องขออนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วครับ โอ้ จากบ้านมากะหลายร้อยโลอยู่ดีเนาะ 200-300 กิโลวันนี้ <laughs> เดี๋ยวกลับสารคามก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ นี่ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อครับเด้อ พี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ